จากกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ของทางช่องเจ๊ตู่พารวยเนาะจ้ะเนาะ มื้อนี้เจ๊ตู่ได้มาอยู่กลางเสลภูมิเนาะพี่น้องได้มาตามหาคุณยายเวียงอีกคือเก่านั่นล่ะแม่นเลาชื่อเวียงหรือชื่อหยังบุเดี๋ยวเจ๊ตู่สิพาพี่น้องไปเบิ่งอยู่หน้าเซเว่นอีกคือเก่าเนาะจ้ะเนาะว่าสิพ้อเลาบ่เนาะค่ะเนาะแต่ว่าปกติแล้วช่วงระยะทุ่มสองทุ่มนี่เลาจะมานั่งขายของอยู่นี่ตลอดจ้ะไปค่ะพี่น้องไปเบิ่งนำกันว่าสิเห็นกันกับเลาบ่เอาค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ค่ะ เห็นแล้วเด้อค่ะ แต่ว่าเจ๊ตู่ได้ข่าวว่าชื่อว่าจั่งใดก่อชื่อคุณยายหยังก่อ
นางเวียงแก้วจุฬาค่ะ
แม่นอีหลีพี่น้อง คุณยายเวียงอีหลี เจ๊ตู่ไปหาถามเบิ่งหมดแล้วแถวนี้มื้อวานยามกลางเว็น
ค่ะ
ว่าเลาชื่อเวียงว่าซั่นก็บัดทีนี้มายามเว็นบ่เห็น ว่าสิมาตามแต่ยามเว็นพู้นไปไสยามเว็น
ยามวันยายก็ไปย่าง
เว้าแรงๆแหน่
บ่ค่ะ ไป ไปย่างขายของ พอได้ห้าได้สิบค่ะ
โอ้
พอได้ซื้อข้าวกิน
โอ้ โอ้ ค่ะ
บ่ตั๋วค่ะ
ค่ะ ไปย่างขายของพอได้ห้าได้สิบซื้อข้าวกิน
แม่นค่ะ ค่ะ
ซำพอเจ๊ตู่มาหาบ่เห็น
ค่ะ
ถามเขาเจ้าว่าเพิ่นย่างอยู่แถวนี้ล่ะว่าซั้นจักสิไปย่างหาไสก็เลยได้ต้องมายามคืน
อั่นมาอั่น มาอยู่นั่งนี่ก็ผู้ใหญ่บ้านเพิ่นก็บางทีให้กินก๋วยเตี๋ยวเลาก็ดีนำอยู่ดอก
ค่ะ
เลาดีเลาก็เป็นคนที่
คือร้านก๋วยเตี๋ยวนี่แม่นบ่ค่ะ
แม่นค่ะ
อ๋อค่ะ
โอเคมาก
เลาดีอยู่
แม่นค่ะ
จ้ะก็ได้กินนำเพิ่น
แม่นค่ะ
จ้ะ
บางทีแม่นหยังก็มาฝากเพิ่น บางทีเพิ่นเสื้อผ้าก็มาให้ใส่
โอ
คลอนแคล้นเหลือเกิน
คอนแคลนเหลือเกิน
แม่นค่ะ ไม่โกหก
แล้ว แต่ว่าเรามีนัดมีหยังกันเดะบัดนี้ มีนัดหมายกันเดะว่า
แบบใดคะ
คือว่าให้ใกล้ใกล้เลาะเลขสิออกมาตามอีกแหน่ว่าซั้นว่า ทันได้ฝันไปซั้นเดะบัดทีนี้
ฝันงวดนี้ก็สิมีห้าตั่ว คิดมักสิมีห้า ห้าหนึ่งหนึ่งห้า
หันหน้ามาพี้แหน่หา เอฟ ซี พี้แหน่
เพราะว่า เพราะว่าลูก ลูกผู้ตายนั่นมาหาแม่เรื่อยอยู่แต่เพิ่นซื้อบ่ถูก
ฮะ
มื้อนั้นยืนเทอเร่ออยู่ แม่เห็นเลขแปดสามเทอเร่อ
เอาบัดนี้มาต่อ ทันได้ฝันไปนอนไสมื้อคืนนี่
อยู่ อั่น
เว้าเว้าแรงแรงเด้อ เอฟ ซี เพิ่นบ่ได้ยิน
อยู่กรมทางหลวงค่ะ
อยู่กรมทางหลวง
แม่นค่ะ
โอ้ นอนอยู่กรมทางหลวง
บางทีเสื้อผ้าเขาก็ลอยไป บางทีเงินเขาก็เอาไปกิน นางเขาเถาะ
อืม
คนเขา เรา เขาคิดว่าเราบ่มีหลักมีแหล่ง
ให้ถามแหน่บัดทีนี้เด้อ ที่เขาเจ้าเว้าให้ฟังกับคุณยายเวียงเว้าสู่เจ๊ตู่ฟังนี่สิตรงกันบ่
ค่ะ
อ่าสาเหตุจั่งใดจั่งค่อยได้มาจั่งซี้แต่กี้คือว่ามีเรือนมีซานอยู่อยู่
แม่นค่ะ
เออเรือนซานไปทางใดหมด
เรือนซานตั้งแต่กี้ผัวก็ป่วย
เออ
อ่า เอา เอา เอาอันนี้ฉันก็เลยมาขอเวลาห้าเดือนได้บ่ลูกบ่ทันจบ ม.สาม
ค่ะ
ผัวก็ป่วย
เว้าแรงแรงแหน่
ผัวก็ป่วย
เออ
แล้วบัดนี้พอ พอ พอแต่ผัวตาย ผมให้เวลาคุณชั่วโมงหนึ่ง เอาบ้านคนสิให้เวลาชั่วโมงหนึ่งมันสิคนได้บ่ได้แสนให้เงิน
เอา คือ
ให้เงินหมื่นหนึ่งฉันเว้าเลย ฉันเว้าฉันหาบ ถามเบิ่งเลย หาบกะตาเลี้ยงลูก
อืม
ฉันเพิ่นบอกว่าต้องการตั้งแต่อั่นข้อยต้องการต้นบ่ต้องการดอก เอ้าก็ซั้นสิว่าแต่กินดอกซะบ่ฉันก็หากินส่ำนี้ ดอกเดือนละพันห้าให้เพิ่นนั่น
อืม
บัดนี้ก็ลูกก็เลยไปแม่ซักเถาะของนอกกาย แกก็เลยไปแล่นอั่นรถอั่นสายเบอร์ยี่สิบห้านี่ล่ะ
อืม
บาดนี้เพิ่นมัก เพิ่นมักนางผู้นี้งาม คันบ่งามยายเวียงบ่มัก ยายเวียงตอนนั้นมีมีเงินอยู่สองหมื่นกว่าเขาก็หาเก็บบ่ได้ก็เลยไปผูกเพิ่นว่าต้องทางศูนย์ต้องต้องตาบ่ได้ต้องต้องผูกอันคือผีเขาแหมคนสุรินทร์เนาะสี่หมื่นอืม
อืม
แม่อยากโอ้ยลูกไผมักหลาย
มันสิหมดเวลาก่อนบัดนี้มาถามเข้าเรื่องกันบัดทีนี้
โอเค
ทันได้ฝันไป เอฟ ซี ถามว่าให้มาตามแนวทางให้แหน่คันถูกงวดนี้นี่ยายเวียงนี่บ่ได้อยู่จั่งซี้รวยแท้ผู้ใดก็มีแต่ว่าสงสารเดี๋ยวจะถ้าถูกหวยด้วยจะโอนตังไปให้จะมาหาด้วยจะหาที่ให้อยู่ด้วยเขาเจ้าว่าแต่ว่ายายเวียงทันได้ได้มีตัวดีให้เพิ่นไปบัดนี้ที่นัดเพิ่นมาบัดทีนี้
ยายมักห้า
มีห้าตัวเดียวทันได้ฝันบ่คือว่าสิขอลูกขอเต้าไว้
แกมาหาเลยอยู่
เออ
มื้อนั้นแกขี่รถมาแม่หนูหิวข้าว เลขรถแล้วมันสองเก้าหนึ่งห้า
อืม
ซื้อซื้อก็ตะกี้
งวดสินี่แหมสิมานี่วันที่หนึ่งไอ้เมษานี่แหมทันได้ฝันไปทันได้นั่นไปฮึ
ฝัน ฝันฝันฝัน
ฝันว่าจั่งใด
ห้า
ห้าตัวเดียว
ตัวเดียวเลย
บ่มีคู่สิเอาหยังใส่บัดนี้ เอาหยังใส่บัดทีนี้จั่งค่อยสิได้
ยายว่ายายสิเอาศูนย์ใส่เดะ
คือห้าศูนย์
ศูนย์ห้าห้าศูนย์นี่
ศูนย์ห้าห้าศูนย์ของยาย
แม่น
ตัวเดียวโคโลส่ำนี้บ่
โคโลเลยบ่เอาตัวอื่น
บ่ไปไสคันวิ่งก็ให้วิ่งห้า
วิ่งหา
วิ่งห้าตัวเดียวโคโล บ่ต้องไปบ่ต้องไปตัวอื่น
แม่น
คือห้าศูนย์จวดจ้าดฟาดบึ้มคันมัก คันบ่มักเราก็ผ่านเนาะ
แม่น
จ้า
เขาเจ้าซื้อลอตเตอรี่ผู้ละสี่พันห้าพันก็แล้วแต่
อืม
เราเอาแต่ตัวที่เรามัก
เอาตัวของเรามักนี่ล่ะ
อย่าไปแนะนำคน
ฮะ
คันใกล้เลขออกมาอีกแหน่
ก็มาเรื่อยๆอยู่ แต่ว่าสิให้มาแต่กลางคืนนี่บ่คือบ่ให้มากลางเว็นจักเที่ยแหน่
กลางวันบ่
ไปเฮ็ดไปเฮ็ดบุญนำบ่วันที่ยี่สิบห้าเอ้ยยี่สิบเก้านี่
ยี่สิบเก้าวัดใด
วัดแก้วอุดมธรรม เดี๋ยวสิเอาไปนำสิขี่รถใหญ่ไปนำกันคันไป
ไป ไป
ไปแม่นบ่
แม่นค่ะ
เออเฮ็ดได้สิเห็นกันบัดนี้ยามมื้อเช้า
ยายนั่งอยู่หน้ากรมทางทางพู้นล่ะนั่งอยู่หั้นล่ะ
หน้ากรมทาง
พู้นทางพู้น
อืม
นี่แม่แม่ของมันเพิ่นเลี้ยงวิ่งแหม
โอ้หม้องเพิ่นแล่นวินนั่นบ่โอ้ค่ะ
แล้วก็นอนอยู่หั่นแล้วนอนอยู่หั่นขอทาง
ยามคืนก็นอนอยู่หั้น
นอนอยู่หั้น
อืม
บ่
พอสิย่างพาเจ๊ตู่ไปเบิ่งหม้องนอนได้บ่เดี๋ยวนี้
ประเทศ โอ้ยเนาะ
มันไกลบ่รึจั่งใด
อยู่หั้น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 
ย่างไปจักคราวได้บ่
ไฟจังแจ้ง
รึจั่งใดให้ เอฟ ซี เพิ่นเห็นนำแหน่เป็นหยังบุญตั่ว
บางทีส
เราเฒ่าแล้ว
สารวัตรอยู่โรงพักนี่นี่เพิ่นมาเพิ่นซื้อนมซื้อเนยให้
อืม
ก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็ซื้อให้กิน
อืม
เพิ่นเคยไปอยู่นำอยู่บ้าน
อืม
ถือใจเรา
นั่นผู้ใหญ่บ้านเลา
เอาคุณยาย คุณยายเวียง
แก้วศิลาแก้วศิลา
บัดนี้ เอ้ยแก้วสุดาพู้นน่ะนามสกุล
ศิลาศิลาแก้วศิลา
แก้วศิลา โอ
แม่น้
พู้นน่ะนามสกุล
นามสกุลปู่
บัดทีนี้เด้อ เจ๊ตู่สิถาม
ค่ะ
คือส่ำว่ามาตามโค้งสุดท้ายก็ได้ แต่ว่าก็ยังบ่โค้งสุดท้ายคัก เพราะว่าคุณยายยังบอกให้เจ๊ตู่มาตามต่ออีกอยู่ ในช่วงมื้อเลขออก มื้อก่อนเลขออกมื้อหนึ่งอ่า แต่ว่าเดี๋ยวนี้คือคุณยายน่ะ คุณยายน่ะ บัดนี้คือว่าคุณยายมั่นใจคักแล้วแม่นบ่ โตใดย้ำอีกเบิ่งกันน่ะ
ตัวเก่า
โตใดโตเก่า
ก็ห้าศูนย์ศูนย์ห้า
ห้าศูนย์ศูนย์ห้า โตเก่าโคโล
โคโล
คันพอบอกได้สิบอกได้บ่แม่นล่างรึบน ข้างเทิงรึข้างล่าง
แต่ว่าคันคันนั้นก็ซื้อโลดแต่ว่ายายสิไปนั่งภาวนาก่อน
โอ้ ก็เลยว่าสิให้มาตามอีกรอบหนึ่งก็คือก่อนเลขออกมื้อหนึ่ง
รอบหนึ่ง
อ่า คุณยายสิไปนั่งภาวนา
มาโลด แม่น
เดี๋ยวมื้อหลังสิขออนุญาตไปเบิ่งหม้องเซาหม้องนอนนำแหน่เด้อ ก็บ่เห็นดอกยามกลางเว็นอยู่ไสยามกลางเว็นสิไปหาถูก
กลางวันก็อยู่นี่ล่ะ
เออเดี๋ยวมื้ออื่นสิมาหาเด้อ
ค่ะ
ประมาณจักโมง
สองสามโมงนี่ล่ะ
โอ้บ่ทันแล้วดอกซั้นเจ๊ตู่ยังเฮ็ดงานอยู่ประมาณสามสี่โมงเด้อ
ได้ค่ะ
จ้ะสามสี่โมงสิมาหา เพราะว่าสิมาธุระอยู่แถวนี้อยู่คันกะซั้นกะ คุณยายก็ไปภาวนาซะเดี๋ยวมื้ออื่นเช้าสิพา เอฟ ซี ไปเบิ่งหม้องอยู่หม้องเซา
ค่ะ
จ้ะว่าอยู่ไสนั่งกินจั่งใด เอฟ ซี เดี๋ยวนี้กังวลหลาย คนไทยเราต้องช่วยกันว่าซั้นเขาเจ้าว่า เขาเจ้าอยากซอย แต่ว่าเขาเจ้ายังบ่ทันได้รู้จุดซอยเดี๋ยวนี้ คือว่าคุณยายอยู่อำเภอเสลภูมิ
แม่นค่ะ
ถ้าอยากเห็นคุณยายนี่ก็คือมาหม้องไฟแดงย่างมาเซเว่นก็จะเห็นอยู่นี่ประมาณจักทุ่ม
อยู่นี่ก็มานั่งขายของขายผัก
ขายของซุมนี่พี่น้อง นี่ค่ะ ขายกล้วย ขายกล้วย ขายนี่นี่ล่ะ แล้วแต่สิมี แล้วแต่มีหยังให้ขาย
ค่ะ
คือขายอันนั้น อ่า แต่บัดที่นี่คือว่า ถ้าเกิดผู้ใดอยากมาหายายจั่งซี้ก็มาไฟแดงแล้วก็ออกไปทางร้อยเอ็ดนี่จะอยู่ทางซ้ายมือจะเห็นร้านก๋วยเตี๋ยว
ค่ะ
ร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วก็จะมีเซเว่นอยู่นี่ คือห้าศูนย์ศูนย์ห้าเม็ดเดียวโคโล คืออีกประมาณวันที่ยี่สิบแปดยี่สิบเก้าเอาจั่งซี้ โค้งสุดท้ายของเจ้าน่ะ เป็นวันที่ยี่สิบเก้า เจ้าสิไปทำบุญนำข่อยอยู่แม่นบ่
ไปค่ะ
เออ นั่นแหละ พอดีวันที่ยี่สิบเก้า
นั่นแหละ อยู่หั้นล่ะ อยู่หั้น นั่งอยู่หั้น
อืม วันที่ยี่สิบเก้า เจ้าจั่งปล่อยโค้งสุดท้ายก็ได้เด้อ
ค่ะ
เจ้าขอลูกขอเต้าเจ้า แต่ว่ามื้ออื่นนี่สิมาธุระ
ลูกบ่มีค่ะ ลูกบ่มี
เอาขอผู้เพิ่นเสียไปแล้วนั่นนะ
อ๋อ
ให้เพิ่นพาเที่ยเพิ่นมาโปรดภายอีก ว่าให้พี่ให้น้องเพิ่นได้แหน่ บัดนี้แม่มีทางออกแล้วก็ว่าไปตั่ว เพราะว่าพี่น้องเพิ่นสิซื้อให้ แม่นแม่บ่มีเงินซื้อพี่น้องเพิ่นก็สิซื้อให้
เพิ่นสิช่วย
เออ เพิ่นสิช่วยก็ว่าไปซั้นตั่วเนาะ
เออ
จั่งใดจั่งหนึ่งก็ได้ก็ว่าไปตั่ว เราก็เว้าเอาตั่ว คันเพิ่นห่วงเราเพิ่นก็สิให้ตั่ว แม่นบ่ล่ะ เพิ่นเคยให้แล้วสี่งวดติดแล้วบ่แม่นติ
แม่นค่ะ ถูกสี่ ลูกตายถูกสี่งวดซ้อน
นั่นแหล้ว งวดนี้ก็ขออีก
สองเก้าข้างล่างแล้วก็สิบห้าถูกอยู่
นั่นล่ะ ถูกคักถูกแน่แม่นบ่ล่ะ
ถูกคักถูกแน่ แต่ว่าก็ทำบุญให้แก่อยู่
นั่นล่ะ
ก็ไปเอาอั่น
เอา
กระดูกแก่เข้าท่า
เอา บัดนี้ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคุณยายเวียงหลายๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
โชคดี